ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาขออัปเดตข่าวสารของนักเตะไทยที่จะไปเล่นที่เจลีกกันบ้างนะคะทุกคนหลังจากที่เราก็คือจบแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันอาเซียนคัพนะคะทุกคนก็เราเนี่ยจบแล้วแต่อีคนที่ได้แชมป์มันยังไม่จบนะอีฉันเห็นหลายสื่อก็คือแบบพูดถึงหนักมาก ซึ่งอีฉันจะไม่พูดนะคะ จะไม่ให้พื้นที่เด็ดขาด จะพูดแค่นี้พอจบนะคะ ก็หลังจากที่จบทีมชาติไปนะคะ นักเตะก็แยกย้ายกันกลับสโมสรนะคะ ทุกคนแล้วก็มีหนึ่งคนนะคะที่เขาต้องกลับญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ นั่นก็คือเจ้าเช็คสุประโชคสารชาตินะคะ ทุกคนสำหรับเช็คเนี่ยก็เป็นที่แน่นอนแล้วล่ะว่าอยู่กับซัปโปโรต่อแน่นอนในฤดูกาลนี้นะคะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นะคะ ซึ่งทางสโมสรเองเนี่ยก็ได้ทำการประกาศหมายเลขผู้เล่นออกมาแล้วเช็คปีนี้จะใส่เบอร์เจ็ดนะทุกคน เออ ก็เป็นเบอร์ที่สำคัญเลยนะกับสโมสรนะคะ เออสำหรับเช็คเนี่ย เขาเปลี่ยนเบอร์มารอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะ ที่ไปเล่นตอนแรกเนี่ยเขาใส่เบอร์สี่สิบเก้านะคะทุกคน แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นเบอร์สิบเก้านะ แล้วก็ล่าสุดเลยนะคะ ปีนี้นะคะ เป็นเลขตัวเดียวแล้ว ก็คือเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นเบอร์เดียวกันกับทีมชาติไทยที่เช็คใส่ลงเล่นอยู่ด้วยนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่ดีมากนะสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะสำหรับเบอร์เจ็ดก็ขอให้เช็คทำผลงานออกมาได้ดี แล้วก็ขอให้เช็คและสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรกลับขึ้นมาบนลีกสูงสุดให้ได้เร็วๆก็แล้วกันนะคะกำบัตเตะทุกคนแล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ใครได้ดูไลฟ์ของทาง บี จี กันบ้างค่ะทุกคนก็ทางประธานสโมสรนะคะ คุณประวินนะคะ ก็ได้ออกมาประกาศเองเลยนะคะ รวมไปถึงเนี่ยก็มี Official Page อะไรเนี่ยประกาศกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเอ่ออีกหนึ่งดีลนะคะ ที่เป็นดีลที่ดีมากๆนะคะ ก็เป็นดีลของเจ้าเท่นะคะ เจริญศักดิ์นั่นเอง ในที่สุดเนี่ยความฝันของเท่ก็เกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ เขาก็จะได้ไปเล่นที่เจลีกสมใจแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ เคยมีข่าวใช่ป่ะตอนอยู่เมืองทองว่าจะไปเอ่อถ้าจำไม่ผิดนะโชนันเบลมาเล่อ่าแล้วดีลนั้นก็ล่มไปแล้วก็กลายเป็นอาเท่มาอยู่ที่ บี จี ใช่ไหมคะ แล้วพอมาอยู่ บี จี โอเค ก็ผลงานเขาก็เป็นที่จับตามองใช่ไหมคะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับทางเอ่ออาร์เธอร์ปาปาสที่เคยเป็นโค้ชของบุรีรัมย์เขาย้ายไปเป็นโค้ชของเซเรโซโอซาก้าแล้วก็แบบก็คงเคยเห็นน่ะว่าเออเท่มีผลงานยังไง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อตำแหน่งเนี้ยของเซเรโซโอซาก้าเนี่ย อันนี้อ้างอิงที่คุณประวินบอกนะเขายังแบบยังต้องการคนเล่นตำแหน่งนี้อยู่ ก็เลยเป็นที่มาที่โอเค เขาก็เลยอ่ะดึงตัวของเท่เนี่ยไปเล่นกับสโมสรเซเรโซโอซาก้าในฤดูกาลนี้นะคะอ่ะก็เป็นสัญญายืมตัวนะคะทุกคนก็อวยพรเท่แล้วกันนะก็ ในเมื่อโอกาสมาแล้วก็ขอให้ทำเต็มที่ขอให้มีโอกาสลงสนามเยอะๆนะคะ ต่อมานะคะ อีกคนหนึ่งที่ทาง บี จี ก็ให้โอกาสไปเล่นที่ J League นะคะทุกคน คนนี้อีฉันอะเพิ่งจะแบบเฮ้ยกลับมาแล้วหรอเพิ่งจะเศร้าเสียใจว่าเออ น้องกลับมาแล้วเสียดายจังเลยนะคะ ก็ได้โอกาสไปอีกรอบนึงแล้วนะคะ คนนี้นี่แสดงว่าเขาต้องมีอะไรถูกปะเพราะว่าทำไมเขาถึงได้โอกาสสองครั้งเลยนะในการไปเล่นที่ J League ถูกต้องไหมคะทุกคน นั่นก็คือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญานั่นเองนะคะ คือตอนแรกเนี่ยบุ๊กเนี่ยไปค้าแข้งด้วยสัญญายืมตัวอยู่ที่อุระวะเรดไดมอนด์ใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยก็หมดสัญญาแล้วก็ต้องกลับมาอยู่เมืองทอง แต่ก็ยังไม่ได้เล่นให้กับเมืองทองอะไรนะ เพราะว่า บี จี มาซื้อตัวไป บี จี ซื้อตัวไปนะคะ แล้วบุ๊กก็เออสโมสรใน J League ติดต่อมาที่ บี จี อ่ะเยอะเลยว่าอยากได้ตัวบุ๊กนะคะทุกคน แต่ว่าเอ่อทางสโมสร บี จี เนี่ยตัดสินใจให้ที่สโมสรเอฮิเมะเนี่ยก็เพราะว่าโค้ชของเอฮิเมะเขาต้องการตัวบุ๊กจริงๆ คือเขาไม่หาคนอื่นเลยอะคือเขารอแค่บุ๊กเลย สโมสรก็เลยเห็นถึงความจริงใจนี้ก็ รักเดียวใจเดียวเหลือเกิน โอเค ได้ก็เอ่อทำข้อตกลงทำอะไรกันเรียบร้อยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่บุ๊กนะคะ จะไปเล่นที่ เจ สอง นะคะ เพื่อโอกาสในการลงเล่นที่มากกว่าเดิมนะคะ ทุกคน แล้วก็จะเล่นอยู่ที่สโมสรเอฮิเมะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ อีฉันจะหาข้อมูลของสโมสรนี้มาเล่าให้ฟังด้วยอืมโอเค แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ทุกคน เมื่อกี้ เจ หนึ่ง กับ เจ สอง ไปแล้วใช่ปะ เจ สาม เขาก็ส่งสำหรับ บี จี นางเลิศอยู่นะ นางเอาจริงเอาจังมาก เมื่อวานอีฉันฟังนี่คือ โอ้ทัศนวิสัยของคุณประวินนี่คือเลิศ เลิศมากนะคะ ก็ชื่นชมนะคะ แบบทุ่มเท สุดๆเลยนะคะสำหรับการพัฒนาวงการนักกีฬาแล้วก็ฟุตบอลไทยนะคะ ก็สำหรับ เจ สาม นะคะ แน่นอนนะคะ บี จี เนี่ยก็เขาถือหุ้นอยู่ด้วยนะคะ กับนาราคลับ ก็นาราคลับคุ้นๆใช่ไหมก็เป็นสโมสรที่พาทริกนะคะ เคยไปขาแข้งอยู่เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคะสำหรับฤดูกาลนี้เนี่ยเขาส่งเป็นนักเตะที่เป็น ยู ยี่สิบสาม ของทีมชาติไทยไปนะคะ ที่อยู่ในสโมสร บี จี นั่นแหละ นั่นก็คือชนภัทรบัวพันธ์และทวชัยอินประโคนนะคะ ทุกคนสองคนนี้ก็มีโอกาสได้ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นแน่นอนแล้วนะคะสำหรับ เจ สาม ที่สโมสรนาราคลับนะคะทุกคน นอกจากนี้ยังไม่หมดแล้วก็มีอีกสองคนนะคะ ไปเล่นที่ JFL ของญี่ปุ่นนะคะทุกคน Japan Football League นั่นเองนะคะทุกคนก็ เทียบเท่าเป็นเอ่อ Division สี่อ่ะเออประมาณนั้นนะคะทุกคนก็สองคนที่พูดถึงเนี่ยก็คือธนกฤษละออไข่อันนี้ก็เป็นทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทิติพัฒน์เอกอรัญพงศ์คนนี้เนี่ยที่ถูกยืมไปเล่นที่ แทมปิเนสสโมสรของสิงคโปร์นะคะ ซึ่งในฤดูกาลนี้นะสองคนนี้เขาก็จะไปค้าแข้งอยู่ที่ JFL นะคะทุกคนในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่อีฉันบอกไปดิวิชั่นสี่นั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะนะคะ ก็จะไปอยู่ในสโมสรติอาโมนะคะ ที่แปลเป็นไทยว่าฉันรักเธอนะคะมันเป็นภาษาอิตาเลียน ซึ่งสโมสรนี้นะคะ เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคะสโมสรติอาโมเนี่ยก็จบอยู่ที่อันดับสามนะคะ ทุกคนเกือบได้เลื่อนชั้นนะเธอ อ่าแล้วก็ใครที่แบบเป็นแฟนอาร์เซนอลคุ้นชื่อนี้หรือเปล่า จุนอิจิ อินาโมโตะ คนนี้ก็คือแบบมีชื่อเสียงโด่งดังนะ เคยไปค้าแข้งอยู่ที่อาร์เซนอลด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไปเล่นยุโรปมาอีกหลากหลายสโมสรนะคะ ทุกคนก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งสโมสรนะคะ ซึ่งสโมสรนี้นะคะก็อยู่ในจังหวัดโอซาก้านั่นเองนะคะ ทุกคนก็เท่าที่ฟังนะคะ เมื่อวานเนี้ยเขาหมายถึงทางสโมสร บี จี อ่ะเขาเขาก็แบบเออช่วยช่วยเฟ้นหาเนาะว่าไอทีมที่ติดต่อมาแล้วก็จะไปเนี่ยมันอยู่ในละแวกเดียวกันไหม เพื่อที่ว่าการดูแลเนี่ยมันจะได้แบบทั่วถึงกันได้ ติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายอะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่ว่าจะเป็นเซเรโซโอซาก้าของเท่นะคะ อยู่ในจังหวัดโอซาก้าแล้วก็เอ่อนาราคลับนะคะ อันนี้ก็อยู่ย่านนั้นน่ะอยู่นาราที่เขาพูดอะใช่เลยนะ คือที่มันมีควางเยอะๆอะนั่นแหละใช่เลยนะคะ ก็อยู่แถวแถวเกียวโตแถวนั้นมันก็ย่านเดียวกันกับโอซาก้านะคะ ทุกคนแล้วก็ติอาโมนี่ก็อยู่ในจังหวัดโอซาก้าด้วยคือมันก็ละแวกเดียวกันนะคะ แต่มีแค่บุ๊กคนเดียวนะคะ ทุกคนที่ จะอยู่ห่างจากเมืองนี้ออกไปหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ในโอซาก้า ก็ดังนั้นนะคะสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ทุกคนแฟนๆ ฟุตบอลชาวไทยรวมไปถึงแฟนบอลที่ชอบดูเจลีกด้วยนะคะ ปีนี้ก็เตรียมตัวเชียร์นักเตะไทยกันแบบจุใจได้เลยนะคะ โอเค ทุกคนก็อันนี้เป็นที่ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับรายชื่อเหล่านี้ที่อีฉันพูดไปแล้วก็มีคนนึงที่แบบแว่วข่าวมานะคะ ทุกคนว่าเอ่อทางสโมสรจากเจลีกเนี่ยกำลังสนใจอยู่แต่ว่าอีฉันอะยังไม่ชัวร์นะยังไม่กล้าพูดออกไปนะคะ นั่นก็คือปรเมศ อาจวิไลนั่นเองนะคะ ก็ดาวยิงเมืองทองยูไนเต็ดของอีฉันเองนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นนะคะว่าน้องจะได้ไปไหมใจจริงก็อยากให้ไปนะ แต่ถ้าน้องไป แล้วใครจะเป็นกองหน้าให้เมืองทอง คิดหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าพาทริกก็คือไม่มาแล้วนะเมืองทองอ่ะโหเศร้าเลยและอีฉันนะพูดไปหลายคลิปแล้วว่าพาทริกนะเมืองทองโคตรเซ็งเลย สรุปพาทริกไม่มาเมืองทองแล้ว แล้วก็ปรเมศมีข่าวที่จะไปเจลีกอีก ถ้าไปจริงอ่ะไม่ห้ามอยู่แล้วก็พร้อมสนับสนุนนะคะ แล้วถ้าอยู่ในย่านโตเกียวเจอกันเลยบอกเลย อ่าแต่ว่า อ่ะมันก็ยังไม่แน่ชัดอะเนาะว่าจะจะไปจริงไหมหรือถ้าไปไปทีมไหนนะคะทุกคน แล้วถ้าไป เมืองทองกองหน้าใครเอ่ยอ่าทุกคนยังไงดีคะอีฉันก็ยังคิดไม่ตกกับเรื่องนี้นะคะ แต่ใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวรอ official จากทางสโมสรอีกทีก็แล้วกันสำหรับกรณีของปรเมศอาจวิไลนะคะทุกคน โอเค ทุกคนก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะคะ อีฉันจะรีบมาบอกเลยนะคะ วันนี้ก็เท่านี้แหละ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะคะ บาย